ครับผมนะครับ วันนี้ผมมีชุดชุดตักครับที่ถอดลงจากรถนะครับบุ้งกี๋สี่ชุดนะครับนะครับ ที่ตัวนี้นะครับผม ของแทซุงครับนะครับผม อถอดลงจากรถไทฟอร์ดนะครับ มีสามสี่ชุดนะครับนะครับสวยๆนะครับ มาก่อนได้ก่อนครับ มาก่อนได้สวยก่อนนะครับ ผมราคาไม่แรงครับเบาๆนะครับ ครับ อุปกรณ์ครบนะครับ พร้อมใช้งานนะครับปุ้งปุ้งปุ้งกีครบนะครับสี่ชุดนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ราคาเบาๆครับนะครับ ราคาไม่แรงครับ ราคาไม่แรงนะครับ อ่าครับผม ตัวนี้เพิ่งถอดลงนะครับ สวยๆนะครับ ชุดนี้เพิ่งถอดลงนะครับสองชุดนี้ สวยมากครับ ไม่มีตำหนิครับนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ เอาไปประกอบใช้งานได้เลยนะครับ สวยเลย ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับกับวิศวะอินเตอร์แทรกเตอร์ครับนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ